Test test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ในเซิร์ฟ kimochi นะครับ part 5นะครับ ใช่ป่าวะ เออ ใช่ละนี่แหละ part 5นะครับ วันนี้เราจะมา สร้าง เอ้ย เราจะมาตกปลานะครับ ตกปลา ซึ่งเป็นภารกิจนะครับ ที่ผมไป รับมานะครับ จาก spawn นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้สร้างตรงไหน ตรงไหน เนี่ยสร้างไว้แล้วที่ตกปลานะครับสำหรับญี่ปุ่นนะครับ นี่ติดโพก่อน คลองที่ก่อน เดี๋ยวติดใต้น้ำ นี่ โปรเทค นี่ครับ นี่คือที่ตกปลานะครับ โอเคมาเริ่มเลยไม่ วิธีที่หนึ่งนะครับ เราต้องไปเขาเรียกอะไร ทำ เอ้ยไม่ใช่ เราจะต้องไป enchant มันก่อนนะครับ ถึงจะ ได้นะครับเฮ้ยแหลก นี่ครับ นี่คือที่ quest ใหม่นะครับ ซึ่งอัปเดตมานะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ได้เข้าเลย ผมไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่าผมก็ลาเซิร์ฟนี้ไปนานแล้ว แต่รู้สึกว่ามันน่าจะสนุกก็เลยเอามาอีก ไหนวะ เราต้องไปที่ตีมอน นี่ไงตีมอน เราต้องอย่างแรกครับ เราต้องไปเก็บเวลครับ ตอนนี้ มืดมืด มันมืดขนาดนี้เลยเหรอ แสดงว่าพ่อมันเป็นคนดำนะครับ ไม่เกี่ยวเลย เอาแล้ว เอาแล้ว เยอะแบบนี้แหละดี ทีเดียวจอดหมดทุกตัว นี่รวยเลยนะครับ จังหวะนี้ ดาบเราไม่ได้โกงนะครับ มันเป็นอยู่แล้ว ดาบเราเกรียนไม่ได้โกงแต่มันเกรียน แป๊บเดียวเวล แค่ผมต้องการให้เวล30แค่นั้นแหละครับโอเคหมดแล้ว เดี๋ยวปรับแสงก่อนเผื่อท่านผู้ชมไม่เห็นกันนะครับมันก็เต็มแล้วนี่หว่า ช่างมันเถอะ ไปเลย อย่างน้อยก็ขอเวลก็พอแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เวลเต็มนะครับ โอเคครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ จังหวะนี้เป็นเวลาที่เราจะมา ตอนนี้เราเวล30แล้วนะครับ มา อย่างแรกก็ต้องไปจุด enchant ของนะครับ มา โอเค นี่ นี่ โอเค โอ้เยี่ยม มันก็กระจายอยู่นิดหน่อยนะครับ ไปละ เคลียร์พื้นที่ นี่เคลียร์ นี่อู้หายากนะเนี่ย แต่อย่าไปสนใจมันเลยครับมันกากทั้งนั้นเลย ไป เรามีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวนะครับคือ ไป อันนี้เรียกอะไร เห็นไหม มันหายไปแล้ว มาไม่ได้อะไรนะครับมาจุดมุ่งหมายอย่างเดียวเลยเนี่ย ตกปลาครับจังหวะนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีอะไรจะอัดในเซิร์ฟนี้แล้วเพราะว่า เขาเรียกอะไรไม่มีอนาคตแล้วในเซิร์ฟนี้เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำอัดอะไรนะครับสำหรับคนที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ มา ภารกิจคือตกปลา30ตัวนะครับ มาเริ่มเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดึงอู้เยี่ยมตัวแรกได้แล้ว นำปลาแซลมอน โลแซลมอนจำนวน10ตัวมาให้ quest fish โอเคได้ ตอนแรกนะครับ quest สำเร็จแล้วนะครับ ตกปลา30ตัว fin complete อ้าวตกไปตัวเดียวเลย10ตัวอันนี้รอแซลมอนใช่ไหม รอ fish เฉย ไหนไม่มีเลย ไม่มีตัวอะไรเลย ใจเย็นตอนนี้ปลากำลังมาโอเคปลาเนี่ยรอแซลมอน อ้าวมันหายไปไหน หรือว่าตกได้ถ้วยเหรอ โอ้โห ถ้วยบ้านใครเดินได้ ผมจะงงนะครับทำไมถ้วยเดินได้นะครับ ทำไมไม่เป็นไร มีอีก รอบนี้ได้ปลาแน่นอน มั้ง ทำไมมันรอนานจังเลย นานจริงๆ ระหว่างรอพิมพ์ตอนนี้รอโอ้โห 3,000 กว่าบาท คือไม่มีอะไรเลยเหรอมาแล้ว เย้ไม่ดีเลย บอกแล้วความฝันมันช่างยาวไกลนะครับ ค่อยๆไปก่อนนะครับ มันนี่เอ๊ะ shop ไม่มี shop แล้วแต่ก่อนยังมีเลยเฮล มาแล้ว โอ้ยไม่ทันทำไมต้องกดก่อนเนี่ย โอกาสได้ปลามันก็มีน้อยอยู่ เดี๋ยวน่าจะมี2ท้าแน่นอนนะครับ จังหวะนี้3เลย ตอนนี้ขอ10ตัวก่อน ค่อย ใจเย็นๆนะครับ นี่คือวิธีการทำนะครับ กดตีไปเรื่อยๆนะครับ มันจะได้ปลาแซลมอนนะครับ อาจมาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่มีหรอก ดวงล้วนๆ ไปแล้วไปแล้ว จม นั่นแหละ มันเป็น raw fish ทำไมไม่ได้แซลมอน ต่อต่อต่อ เฮ้ย มาอีกแล้ว กระดูก โอ้ ดูซิอะไร มาดูกันนะครับ จังหวะนี้นะครับ เราจะได้อะไรนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว อะไร อะไรเนี่ย ช้าจริง โอ้ ไปแล้ว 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 แบะนะ ได้แซลมอนตัวแรกนะครับ เอ้ย นี่มันปลาการ์ตูนไม่ใช่เหรอ แซลมอนบ้านแกเหรอ ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย อ้าว remove item พอดี มาแล้ว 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 ดับ โอ้ ถ้วย ใจเย็น จังหวะนี้ต้องใจเย็นนะครับ มาแล้ว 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 ยังยัง แล้ว มาแล้ว มาแล้ว drop โอ้ย อะไรเนี่ย ได้แต่ของไม่ดีนะครับ จังหวะนี้นะครับ เหมือนเล่นเกมเศรษฐีนะครับ จับการ์ดนะครับ เอาละ เอาแล้ว จังหวะนี้ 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 เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ได้ถ้วยอีกแล้ว มาดูกันครับ ได้อะไรครับ เอ้ย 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 อะไรนักหนาเนี่ย ไหนไม่เห็นมีเลย มาแล้ว มาแล้ว แพะปุ๊ช เอ๊ะ ได้รองเท้า เอ๊ะ อยากจะหัวเราะเป็นภาษาลาว ช้ามาก ปลาอะไรวะ <laughs> เยอะไป เดี๋ยวฆ่ามันให้ดูเลย ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วกัน ปลา แล้วก็จบคลิป แล้วก็รอคลิปต่อไปนะครับ อีก10 ปีนะฮะ มาแล้ว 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 ดับปุ๊ช เอ๊ะ ได้ของไม่ดีเลย มา ตบทีเดียวตายใช่ไหม เบส ตายเลย เออ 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 สรุปนะครับ รอบนี้ได้ปลาการ์ตูนมานะครับ เราได้ปลาเพียง2ตัวเท่านั้นนะครับ นี่ครับ น่าเบื่อมากครับ ต่อไปเราต้องทำภารกิจต่อไปให้ได้นะครับ เบื่อจริงๆมาจบคลิปเลยนะครับ ยังไม่ได้เล่นนานก็จบไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีของอะไรที่จะเก็บได้แล้วนะครับ มีแค่ปลา2ตัวครับ ในรอบหน้าลงเหมืองครับ นี่ครับปลา2ตัวที่เราได้ครับ นี่ครับ นี่เลยนะครับ โอ๊ย เรามีปลา2ตัวนะครับที่จะได้จังหวะนี้ นะครับ มีตัวนี้ มีตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ อย่าง อันนี้2 อันนี้1นะครับ ใครดูก็ ยอดเยี่ยมครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามชมคลิปหน้าได้นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ แชร์ด้วยก็ดีนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ